ช่วงหน้ากลับมาพบกับเรื่องราวชีวิตของเด็กพลัดถิ่นที่รอคอยความช่วยเหลือในทุกๆด้าน แต่เขาต้องการที่สุดคือข้าวสารพักสักครู่ครับ
เด็กพวกนี้นะเขาสงสารแม่เขาไม่อยากให้แม่เหนื่อยข้าวกับน้ำกับเกลือเขาก็กินได้นะ
แกะรอยข่าวมอบ gift voucher ห้องพักสุด hip ที่ซีฮอสหัวหิน เพียงส่งเรื่องราวที่คุณเห็นแต่ไม่เคยเป็นข่าวมาที่ บริษัท kikdeejung จำกัด เลขที่ 255/18 ซอยพิบูลอุปถัมภ์ถนนสุทธิสารวินิจฉัย ห้วยขวางกรุงเทพ 10310 แกะรอยข่าวค้นหาความจริงที่มากกว่าและลึกกว่า ด้วยเนื้อหาที่แตกต่าง ด้วยความรอบด้านและเป็นธรรม ทุกเนื้อหาเข้าถึงทุกกลุ่มคนอย่างเท่าเทียม พบกับแกะรอยข่าวสารคดีข่าวคุณภาพเข้มทุกวันอาทิตย์ 17:05 น.ถึง 17:30 น.ทาง TNN24 สถานีข่าว 24 ชั่วโมง
เด็กๆหลายเชื้อชาติที่ติดตามพ่อแม่เข้ามาทำงานในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร พวกเขาต้องกลายเป็นเด็กพลัดถิ่น ไม่มีโอกาสแม้แต่การเข้าถึงสิทธิของความเป็นพลเมืองของประเทศไทย แต่พวกเขาได้รับก็คือเรื่องของการศึกษา การเรียนภาษาไทยไม่ใช่ปัญหา สิ่งที่พวกเขาต้องการคือโอกาสและอาหาร เราจะไปดูกันที่โรงเรียนวัดศิริมงคล ศูนย์รวมเด็กพลัดถิ่นที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครกันครับ
คือเขาน่าชีวิตเขาน่าสงสารคือน้องพี่คิดอย่างนี้คิดแค่ว่าต้นทุนทางสังคมเขาต่ำมาหนู เรายิ่งไปกดดันเขา เขาจะทำอะไรก็ได้ที่เขาไม่รักเราแล้วไม่รักประเทศไทยแล้วคำว่าสัญชาติเนี่ยเชื้อชาติเนี่ยก็ตัวสมมุติขึ้นมาถูกไหมคะน้องเรามีคน ใช่ไหมเราเป็นคนเหมือนกันเอาแค่สัญชาติมาสมมุติเอาแค่เชื้อชาติสมมติว่าคุณเชื้อชาติมอญนะคุณเชื้อชาติพม่านะ เราทำไมเอาตรงนี้มาขีดเด็กแล้วเราพยายามให้เด็กเขาอยู่ด้วยความสามัคคี
စာလင်ယပလတာစေအောက်က
ภาระอันหนักอึ้งของครูและอาสาสมัครสอนเด็กๆพลัดถิ่นกว่า 700 คนที่โรงเรียนวัดศิริมงคลจังหวัดสมุทรสาคร ไม่ใช่เพียงการสอนหนังสือให้เด็กที่นั่งอัดแน่นในห้องกว่า 60 คน ได้เรียนรู้เท่านั้น แต่ว่านี่คือการสร้างความเท่าเทียมให้เด็กๆจากหลายเชื้อชาติ ที่พลัดพรากจากแผ่นดินเกิด ทั้งมอญ พม่า กะเหรี่ยง ไทยใหญ่และเนปาล เพื่อติดตามพ่อแม่ที่เป็นแรงงานข้ามชาติ เข้ามาหาอนาคตและชีวิตใหม่ที่สมุทรสาคร โรงเรียนจึงเป็นสถานที่เดียวที่เปิดกว้าง ทั้งให้ความรู้ความปลอดภัย ความสุขและชื่อนามสกุลใหม่แก่เด็กๆ แม้ว่าเด็กบางคนจะได้รับความบอบช้ำก่อนมาถึงที่นี่ก็ตาม
แต่ บางคนนะไม่ดีหนูก็ไม่ดีหรอก
เป็นยังไงคะ
บางคนน่ะแต่ถ้าดีกับหนูนะแต่ ไม่ชอบเลยค่ะ
เหรอ
ข้างนอก
อืม
มีบ้างค่ะ
แล้วเราทำยังไงเรารู้สึกยังไง
รู้สึกเสียใจค่ะ
อืม เด็กด้วยกันเองเปล่า หรือว่าคนอื่นหรือว่าชาวบ้าน
คนอื่นค่ะ
เหรอเขาพูดกับเรายังไง
บอกว่าเป็นคนมอญพม่าอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาใหม่ๆฟังภาษาไทยไม่ออก
อืม
ก็พยายามฝึกให้ออกแล้วก็จะได้ อยากจะได้เป็นเพื่อนกับคนไทยแล้วก็จะคุยกับคุณครูคนแต่
อ๋อแล้วเราอืม
ฝึกไว้ค่ะแต่ตอนนี้ก็พูดได้
อืม
ผู้ใหญ่เขาอาจจะว่าคนพม่าอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยชอบ
อืม
แต่ว่าเด็กเขาไม่ว่าค่ะเป็นเพื่อนกันเขาไม่ค่อยว่า
อ๋อ อืม
หนูอยากเรียนต่อถึงไอ้นี่เป็นนางพยาบาลค่ะ
เด็กอ่ะเขาเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วอ่ะถ้าปล่อยเขาไม่ได้รับการศึกษาไม่ได้อบรมไม่ได้เลี้ยงดูใช่อะไรจะเกิดขึ้นแล้วพ่อแม่เขาเองเนี่ยก็ไม่มีวันที่อยู่กับลูกไม่มีเวลาอยู่กับลูก การเลี้ยงดูลูกไม่มีเราก็บอกเขาแล้วว่าเราเนี่ยทำเนี่ยไม่ได้ทำเพื่ออะไรถึงเขาจะไม่เรียนถึงจบป.6 ม.3 ม.6 หรือจะได้วุฒิอะไรก็อย่างน้อยเพราะว่าเราไม่ไปแข่งขันเรื่องวิชาการอยู่แล้วเราแข่งขันเรื่องการอยู่รอดความอยู่รอดใช่ชีวิตประจำวันแล้วรู้จักว่าอยู่ในสังคมอยู่ในประเทศไทยทำไงไม่ให้โดนเอารัดเอาเปรียบทุกอย่างถ้าจะลึกถึงจริงๆแล้วเนี่ยเด็กผู้หญิงเนี่ยโดนทุกอย่าง เท่าที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ย เราให้ความรู้เขาเนี่ยมันก็ต้องไปต่อสู้กับพวก เจ้าของกิจการ <laughs>
ชุมชน เด็กๆจำนวนมากต้องฝากท้องไว้กับโรงเรียน บางคนขอได้กินข้าวกับเกลือก็พอใจแล้ว แม้จะขาดแคลนเกือบทุกอย่าง ตั้งแต่อุปกรณ์การเรียนการสอน ครูประจำชั้นและประจำวิชา แต่สิ่งที่โรงเรียนต้องการมากที่สุดคือข้าวสาร ที่ต้องใช้สัปดาห์ละ1กระสอบใหญ่ ซึ่งหลายปีที่ผ่านมามีผู้บริจาคประจำเพียงรายเดียวเท่านั้น
ไม่อยากใช้คำว่าเกินอยากทำได้ตามกำลัง มีน้อยกินน้อยมีมากกินมาก แต่ถ้าไม่มีเลยเรามีข้าวสาร เรามีข้าวสารเรามีผัก
แต่ข้าวสารก็เริ่มมีปัญหาแล้ว
ใช่ค่ะข้าวสารก็เด็กกินจุอะที่อยากจะได้มากที่สุดคือข้าวสารนะเพราะเด็กกินข้าวสารเยอะกับข้าวเนี่ยไม่ยากเด็กพวกนี้นะเขาสงสารแม่เขาไม่อยากให้แม่เหนื่อยข้าวกับน้ำกับเกลือเขาก็กินได้นะ เนี่ยเกลือเยอะเลยที่เนี่ยเย็นๆนะถ้าแม่มาไม่ทันแม่ไปราชการมีธุระนะเขาจะหุงข้าวแล้วมีเกลือกับน้ำเขากินได้
เพราะโรงเรียนที่นี่ก็น่าจะถือว่าเป็นต้นแบบครับ
อือฮึ
ที่ว่า
ที่รับเด็กต่างด้าว
รับเด็กต่างด้าวมาใช่
ค่ะ อือฮึ
ก็ลองไปเที่ยวดูก็รู้สึกว่า ต้องช่วยกันนะครับครับ
อืม
แล้วก็ดูก็เคยไปตามโรงงานเหมือนกันที่ว่ารู้จักกันนะ
ค่ะ
ไปขอเขาเขาก็แรกๆเขาก็ช่วยมาเหมือนกันนะแต่พอพักหลังมาเขาจะเริ่มหายไป
อะฮะ ที่เราช่วยมาตลอดนี่เรามีทัศนคติยังไงกับเด็กต่างด้าว
ก็ไม่อยากให้เด็ก ที่ต่างด้าวนะครับเป็นปัญหาของสังคม
อืมๆ
<laughs> <laughs>
นอกจากทำหน้าที่บริหารโรงเรียนและสอนหนังสือแล้ว ครูและอาสาสมัครโรงเรียนวัดศิริมงคลแห่งนี้ยังต้องตระเวนรับส่งนักเรียนต่างด้าวทั่วทั้งจังหวัดสมุทรสาครเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่า